ประเภทที่กุรอานกล่าวเอาไว้ชัดๆมีเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจักรวาลเรื่องน้ำทะเลน้ำจืดน้ำเค็มนะครับเรื่องวงโคจร เรื่องวัฏจักรน้ำเรื่องตัวอ่อนในครรภ์มารดาทารกในครรภ์มารดา นะครับมีมากมายซึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีไม่มีใครสามารถที่จะไปล่วงรู้ข้อมูลทางนี้ได้อย่างเด็ดขาดเรื่องภูเขาว่าอัลลอฮ์บอกว่าภูเขาอัลลอฮ์สร้างมาเหมือนกับบนปักเต็นท์หมายความว่าข้างล่างมันจะเยอะกว่าข้างบนข้างบนโผล่มาหน่อยเดียวแต่ข้างล่างที่ลึกลงไปเยอะกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีไม่มีใครล่วงรู้ข้อมูลตรงนี้ได้ อย่างแน่นอนเพราะวิทยาศาสตร์ต้องใช้เทคโนโลยีใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เพื่อจะพิสูจน์แต่กุรอานกล่าวเอาไว้ล่วงหน้า กล่าวเอาไว้แล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนั่นก็หมายความว่าถ้าผมถามคำถามพวกเราง่ายๆนะผมเอาเครื่องจักรกลมาวางไว้ต่อหน้าเราเอาเครื่องจักรกลชนิดหนึ่งมาวางไว้ต่อหน้าเราซึ่งไม่มีใครเคยเห็นหน้าค่าตาเครื่องจักรกลนี้มาก่อนเลย ผมเอามาวางไว้ต่อหน้าผมถามว่าใครจะเป็นผู้บอกวิธีการทำงานของเครื่องจักรกลนี้ได้ถูกต้องที่สุดคำตอบคืออะไรผู้สร้าง ผู้ผลิตผู้ประดิษฐ์แล้วแต่ก็คือคำตอบก็เหมือนกันคล้ายๆกันผู้ที่ทำมันมาเนี่ยแหละผู้ที่ผลิตมันมาผู้ที่สร้างมันมาจะเป็นผู้ให้คำตอบได้ถูกต้องที่สุดว่าเครื่องจักรกลเนี่ยมันทำงานยังไงฉันใดก็ฉันนั้น ใครจะเป็นผู้บอกข้อมูลทางภูเขาเกี่ยวกับภูเขาได้ถูกต้องที่สุดว่าภูเขาเนี่ย ส่วนที่ลึกลงไปอ่ะมันอยู่มันเยอะกว่าส่วนที่โผล่ขึ้นมาเหนือดินใครจะเป็นผู้บอกข้อมูลตรงนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีได้ถูกต้องที่สุดให้กับท่านนบีมูฮัมมัดผู้สร้างภูเขา ใครจะเป็นผู้บอกข้อมูลว่าเวลาน้ำจืดกับน้ำเค็มมันมาเจอกันเนี่ยมันมีอะไรกั้นขวางอยู่ไม่ให้มันผสมกันมั่วไปหมดใครจะเป็นบอกข้อมูลตรงนี้เมื่อน้ำทะเลสองน้ำทะเลหรือน้ำจืดกับน้ำเค็มมาบรรจบกันมันจะมีอะไรกั้นขวางอยู่ไม่ให้มันมาล้ำกันมั่วซั่วไปหมดใครจะเป็นผู้บอกข้อมูลตรงนี้ได้ถูกต้องที่สุดกุรอานกล่าวว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีในเรื่องน้ำทะเลคำตอบคือผู้ที่สร้างน้ำทะเลใครจะเป็นผู้บอกข้อมูลเกี่ยวกับจักรวาล กุรอานได้กล่าวเกี่ยวกับตัวอ่อนทารกนะ embryology ในครรภ์มารดาว่าเท่านี้วันจะเป็นเท่านี้จะเหมือนปลิงจะคล้ายปลิงเป็นสิ่งที่เกาะติดกับผนังมดลูกจะมีลักษณะคล้ายปลิงด้วยแล้วก็จะกลายเป็นเนื้อเนื้อหุ้มกระดูกขั้นตอนการเกิดทารกเป๊ะเลยนักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าเป๊ะเลยตรงกับที่วิทยาศาสตร์ค้นพบเลยเป็นแฟกต์เป็นความจริงเลย
Muhammad could not have known these facts about human development in the seventh century because most of them were not discovered until the twentieth century. This is a leech, and this is the human embryo about twenty-three days. I think you have to agree that the similarity between these uh, structures is amazing.
ใครจะเป็นผู้บอกข้อมูลที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าจะเป็นผู้บอกข้อมูลตรงนี้ให้มูฮัมมัดได้ถูกต้องที่สุด หนึ่งพันสี่ร้อย ปีผู้สร้างมนุษย์ก็ผู้สร้างนี้แหละคือพระเจ้าเราเรียกง่ายๆคือพระเจ้าเนี่ยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในกุรอานและพระเจ้าผู้นี้ได้บอกเกี่ยวกับพระองค์ในคัมภีร์อัลกุรอานว่าอินนานีอานัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาอานะฟะบุดนีวะอะกิมุสศอลาตะลิซิกรีเราคืออัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้า อินนานีอานัลลอฮ์ฉันหรือข้าคือพระเจ้าอัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลานะไม่มีผู้ใดที่มีสิทธิ์ได้รับการเคารพกราบไหว้นอกจากข้าเท่านั้นอัลลอฮ์แนะนำตัวพระองค์เองอัลลอฮ์แนะนำพระองค์เองในคัมภีร์อัลกุรอานว่าพระองค์คืออัลลอฮ์เรียกว่าอัลลอฮ์ ไม่มีใครที่เราจะต้องเคารพนอกจากพระองค์เท่านั้นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ว่ากุรอานกล่าวสิ่งเหล่านี้เอาไว้โดยไม่ผิดเลยแม้แต่น้อยไม่ผิดเลยมูฮัมมัดเป็นไปได้ไงมูฮัมมัดจะรู้ อยู่ในทะเลทราย มองขึ้นฟ้าจะรู้ว่ามีอะไรไหมไม่รู้มองไปที่ภูเขาจะรู้ไหมสิ่งที่ลึกลงไปมันเยอะกว่าสิ่งที่เหนือขึ้นมาจะรู้ไหมไม่รู้มองดูน้ำทะเลจะรู้ว่ามันมันมีสิ่งกั้นขวางระหว่างน้ำเค็มกับน้ำจืดจะรู้ไหมไม่รู้ ขึ้นใต้น้ำกุรอานกล่าวเอาไว้ความมืดใต้ทะเลมืดมิดไม่เห็นแสงเลยความลึกระดับไหนกุรอานกล่าวเอาไว้เห็นแสงแล้วก็ลงไปไหนก็มืดมิดเลยไม่เห็นแสงเลยกุรอานกล่าวเอาไว้หลายต่อหลายถ้าขึ้นไปสูง สูงจะหายใจไม่คล่องหน้าอกจะแน่นกุรอานกล่าวเอาไว้ ในสภาพนี้และสมัยนั้นไม่มีเครื่องบินมูฮัมหมัดรู้ได้ไงสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือผู้ที่สร้างมันผู้ที่ผู้ที่สร้างสิ่งเหล่านั้นผู้ที่สร้างสิ่งนั้นบอกข้อมูลมาให้มูฮัมหมัดและมูฮัมหมัดผู้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็นำมาบอกเราอีกทีให้เรามั่นใจว่านี่คือคัมภีร์ที่เราเชื่อแบบมีเหตุมีผลนะครับ